สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณภาพร ไพเขียว เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ คนไข้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่ออัญมณีคำโสภาค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้ป่วยนะคะ มีปัญหาทางด้านการกลืนอาหารวันนี้นะคะ ดิฉันจะขออนุญาตใส่สายยางให้อาหาร เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับสารอาหารครบถ้วนตามแผนการรักษานะคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นดิฉันจะขออนุญาตปรับเตียงคนไข้ให้อยู่ในท่าศีรษะสูงก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตปรับขึ้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ผู้ป่วยรู้สึกสบายไหมคะ
สบายค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะคะ สำหรับอุปกรณ์ในการใส่สายยางให้อาหารนะคะ จะประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ 1 นะคะ สายยางให้อาหารนะคะ โดยปกติผู้ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ขนาด 14-16 ค่ะ 2 นะคะ กระบอกฉีดยาชนิด Irrigate Syringe ค่ะ 3 นะคะ KY Jelly ค่ะ 4 นะคะ ผ้าก๊อซค่ะ 5 นะคะ หูฟังหรือว่า stethoscope ค่ะ 6 นะคะ ถุงมือสะอาดค่ะ 7 นะคะ ชามลูกไตหรือว่าถุงขยะค่ะ 8 นะคะ แก้วใส่น้ำค่ะ 9 นะคะ อาหารสำหรับผู้ป่วยค่ะ 10 ค่ะ น้ำดื่มค่ะ 11 ค่ะ หน้ากากอนามัย 12 อุปกรณ์อื่นๆ ในที่นี้นะคะก็คือกรรไกรค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ดิฉันจะขออนุญาตวัดความลึกของสายยางให้อาหารนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะก็คือตำแหน่งจากปลายจมูกลงมาที่ติ่งหูค่ะ ตำแหน่งที่2นะคะก็คือจากติ่งหูลงมาที่ตำแหน่งของลิ้นปี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณบริเวณตำแหน่งที่2ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการหล่อลื่นสายโดยการใช้ KY Gel ในการหล่อลื่นค่ะ จะนำ KY Gel นะคะ หยอดลงในผ้าก๊อซ แล้วก็นำมาหล่อลื่นที่สายนะคะ การหล่อลื่นสายยางให้อาหารนะคะทำให้ใส่สายยางให้อาหารได้ง่ายขึ้น และก็ลดการบาดเจ็บของทางเดินอาหารของผู้ป่วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนในการใส่สายยางให้อาหาร อาจจะเจ็บนิดนึงนะคะ แต่ดิฉันจะพยายามทำให้เบาที่สุดค่ะ เมื่อถึงบริเวณคอหอยแล้ว รบกวนคนไข้นะคะ ช่วยกลืนน้ำลาย เพื่อช่วยในการใส่สายยางให้ง่ายขึ้นนะคะ คนไข้รู้สึกเจ็บไหมคะ อีกนิดนึงนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เมื่อถึงตำแหน่งที่เราได้มาร์กไว้แล้วนะคะ เราจะใช้พลาสเตอร์ในการแปะไว้ก่อนค่ะ เพื่อทดสอบตำแหน่งของสายยางค่ะ ขั้นตอนแรกในการทดสอบตำแหน่งของสายยางให้อาหารนะคะ ก็คือเราจะใช้ปลายของสายยางจุ่มลงไปในแก้วน้ำเพื่อดูว่ามีฟองอากาศตามจังหวะการหายใจของผู้ป่วยหรือไม่ หากมีฟองอากาศตามจังหวะการหายใจของผู้ป่วย แสดงว่าปลายของสายยางอยู่บริเวณหลอดลมของผู้ป่วย จากนั้นเมื่อรู้ว่าปลายของสายยางอยู่บริเวณหลอดลมของผู้ป่วย เราจะทำการถอดสายยางเพื่อทำการใส่ใหม่ค่ะ หากไม่มีฟองอากาศตามจังหวะการหายใจของผู้ป่วย แสดงว่าปลายของสายยางไม่ได้อยู่ในบริเวณหลอดลมของผู้ป่วยค่ะ วิธีที่ 2 ในการดูตำแหน่งของสายยางนะคะ เราจะใช้ Irrigate Syringe นะคะ ในการดูด content ออกจากกระเพาะอาหารค่ะ เมื่อดูดแล้วนะคะ คนไข้ไม่มี content ออกมา เราจะใช้วิธีที่ 3 นะคะ ในการทดสอบว่าปลายของสายยางอยู่ในกระเพาะอาหารหรือไม่ค่ะ วิธีที่ 3 ในการวัดตำแหน่งของสายยางนะคะ เราจะใช้การดันลมเข้าไปประมาณ 10-20 ซีซีนะคะ แล้วจากนั้นนะคะจะใช้ stethoscope นะคะในการฟังค่ะ เราจะวาง stethoscope บริเวณตำแหน่ง left upper quadrant ค่ะ ถ้าหากได้ยินเสียงลมนะคะ ก็แสดงว่าปลายของสายยางอยู่บริเวณกระเพาะอาหารของผู้ป่วย แต่ถ้าหากไม่ได้ยินเสียงลมนะคะ จะให้ผู้ป่วยอ้าปากเพื่อดูว่าปลายของสายยางอยู่บริเวณปากของผู้ป่วยหรือไม่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการแปะพลาสเตอร์บริเวณจมูกของคนไข้ เพื่อป้องกันไม่ให้สายยางเลื่อนหลุดออกมา ขออนุญาตนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการให้อาหารผู้ป่วยค่ะสำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะ ได้รับเป็นอาหาร Blenderized Diet 1 ต่อ 1 300 ซีซีคูณ 4 feet 1 ตัวแรกนะคะก็คือพลังงานที่ได้รับค่ะ 1 ตัวที่ 2 นะคะก็คือปริมาณของอาหารค่ะ เท่ากับ 1 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 ซีซี ดังนั้นผู้ป่วยรายนี้จะได้รับพลังงานมื้อละ 300 กิโลแคลอรี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการให้อาหารค่ะ โดยเราจะให้อาหารครั้งละ 50 ซีซีนะคะ จากนั้นนะคะแล้วก็จะยกขึ้นค่ะ เมื่ออาหารไหลมาบริเวณ 10 ซีซีนะคะ จะทำการหักสายยาง และเติมอาหารเข้าไปใหม่ค่ะ ให้อาหารเสร็จแล้วนะคะ คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกอิ่มไหมคะ ผู้ป่วยมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ ดิฉันขออนุญาตเก็บอุปกรณ์นะคะสำหรับคำแนะนำในการดูแลหลังให้อาหารทางสายยางนะคะ ผู้ป่วยสามารถทำความสะอาดช่องปากได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วก็ระวังไม่ให้สายยางหลุดออกจากจมูกค่ะ หากสายยางหลุดออกจากจมูกนะคะ จะทำให้ต้องใส่สายยางเข้าไปใหม่ จะทำให้ผู้ป่วยเจ็บนะคะ